สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ เขาเบิ่งสวนดิพี่น้องหลังจาก ออกไปเบิ่งงานมาแล้วเบิ่งสวน กำลังค่ำๆพี่น้องนะมื้อนี้ แต่ฝนหยุดตกได้สองมื้อแล้วพี่น้องฝนหยุดตกอะพืชพันธุ์เฮาก็งามขึ้นเด้พูดถึง เพราะว่าช่วงฝนตกนะโอ้เขาเฉาแห้งเด้อพี่น้อง ขนาดต้นบกฮุงก็ยังเหลือง แต่ว่าหอมทองนี่งามพี่น้องในยามฝนงามขึ้นมาเลย <coughs> เบิ่งฟักทองผม ต้นบักฮุง นี่ต้นบักพริกพี่น้องนี่พริก ที่น้ำฝนก็งามคันฝนหยุดแล้วก็เฮาก็เบิ่งน้ำเอาพี่น้องเขาก็สิงามกันน้ำหลายๆมันก็ เนาะพืชมันก็หากเน่าแบบคิดว่านะเบิ่งพี่น้องพริก งามๆเลยพี่น้อง อันนี้เหลืออยู่ต้นเดียว อืม <coughs> อันนี้ซุกินี่พี่น้องโอ้ได้กินบ่เนาะเป็นจังซี่เนาะ มันมีหอยทากพี่น้องหอยทาก หอยทากมากินกินใบนะอันนี้เหลืออยู่ต้นเดียว อันนี้ก็ โอ้ยเนาะ แต่ว่าก็เริ่มแตกใบอยู่เด้พี่น้องแตกใบคือได้กินอยู่ดอกอันนี้ก็ เป็นใบเหียนเบิดเหลืออยู่ต้นเดียวกันนี่ก็ได้ โอ้ยมดแดงพูนนะ แต่นายมดแดงนี่แหละยังวะมีหดโอ้มีหด แมงเม่าบัด นี่ละแมงอันนี้แหละมันมาจ่อหากมัน พืชผักสวนครัวเฮาพี่น้องพวกมดแดงมดหยังนี่แหละ เรียบร้อยเลย นี่ต้นฝรั่งหงเป่าสือเฮาพี่น้อง งามละเขียวปึ๊ดเลย รอดแท้ๆได้กินพี่น้องได้กิน ซูกินี่นี่แมงตัวเหลืองๆนี่นี่ เห็นแล้วล่ะเห็นอยู่เมื่อกี้ มากินใบไหม โอ้แต่นายเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ใช่ละนี่นี่พี่น้องนี่ว่า นี่ละตัวสำคัญเลยแมงอันนี้ ทำทาตายพร้อมดินี่ อืมคุณล่ะเห็นบ่พี่น้อง กันใบงามปุ๊บกินเบิด <coughs> คุณไหนบ่แม่งตัวเรื่องอะไรกิน อันนี้ผมไม่เรียนแตงไทยผมบ่ได้กินดอกคิดว่า แม่งเหลืองพอมันงามปุ๊บแม่งเหลืองก็กินมันผมก็เลยใจออกเลย บ่เอาละปล่อยปลูกใหม่ นี่พี่น้องเฮาบ่มีสารเคมีคือว่าล่ะเนาะ โอ้ไก่เขามาเคลียร์ในสวนเดี๋ยวนี้ <coughs> อันนี้บวบเหลี่ยมเด้อพี่น้องนี่บวบเหลี่ยม เอ่อออกโอ้ยนี่เป็นดอกแล้วพี่น้องเห็นบ่ช่อดอกเขาบวบเหลี่ยม นี่ ได้กินพี่น้องอันนี้ผมปลูกแค่ สองหลุมพี่น้องนี่ สองขุมสองขุม นี่พี่น้องเป็นช่อดอกแล้ว เดี๋ยว บวบเหลี่ยมเด้อพี่น้องซุมนี้นะ แต่ใบเหลืองเนาะแปลกอยู่ นี่เป็นฝรั่งกิมจู งามเลยกิมจูเฮา พริกพี่น้องพริกคือเก่านั่น <coughs> ไปผมพาไปเบิ่งกัน ฟักทองผม พี่น้องผมนะเดี๋ยวมือเขาก็ผสม นะ ซุปข่าข้างใต้นี่ก็บ่ได้หวังว่าสิได้ได้หน่วยหรอกพี่น้องแต่ว่าแต่ว่าก็เป็นหน่วยให้เห็นอยู่ เป็นหน่วยให้มีดอกให้นะ <coughs> สวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ออกมาเลาะสวนตอน ค่ำๆครับ นี่โอ้มื้ออื่นก็สิบ่ได้ ผสมเกสรนี่บ่นี่นะ คันแม่นอันนี้แล้วเราก็สิเอาเขาลงพื้นให้เขาเลื้อยอยู่นำพื้นนะพี่น้อง <coughs> นะมาเบิ่งบักโตน เออบักโตนเฮาผมว่าสิเอาหน่วยนี้ใส่บุญกฐิน นี่ เห็นบ่พี่น้อง หน่วยนี้ก็ใหญ่อยู่ผมสิเอาใส่บุญกฐินหน่วยนี้ อันนี้คือกันอันนี้เฮาก็ฮับไว้ เฮาก็ฮับไว้คือกันหน่วยนี้ หน่วยนี้ก็หน่วยนี้บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งซุนี้ ฝนตกหญ้าขึ้นเขียวปึ๊ดเลยบ่ได้ถางให้ พี่น้อง ช่วงนี้เฮาสิเอาใส่บุญกฐินช่วง ก็คือเฮากินจนกินบ่ไหวพุ่นละ อยู่เทิงหลังคาผมก็เห็นออกอันนั้นผมบ่ได้ผสมอันนั้นเกิดอันนี้ติดเองสองหน่วยอยู่เทิงหลังคา แต่ว่าอยู่นี่สองหน่วยเดี๋ยวมันก็ไปใส่หมดละอ๋อเห็นอยู่อันหน่วยนึง อันซุมนี่ผสมเด้อพี่น้องผสมเกสร นี่โอเคสองหน่วยครบ นี่พี่น้อง ทั้งเทิงพุ่นบ่เป็นหยังเด้เทิงยอดบักพร้าวนะบวบเด้นั่น บวบอันนั้นอันนั้นเป็นบวบกลมพี่น้องบวบหน่วยหน่วยก็ม่นๆนะ อันนั้นก็เอามาจากบ้านตุญากัน ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ผมพามาเลาะสวนเนาะพี่น้องเนาะ กา บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆพี่น้องประมาณ สี่หกโมงแล้วล่ะห้าโมงนิดๆนะพี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาเลาะสวนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าว่าจากใดที่ผมได้ทำการกล่าวล่วงเกินพ่อแม่พี่น้องเข้าไปนะครับโดยที่ผมตั้งใจหรือว่าบ่ได้ตั้งใจ ผมก็ต้องขออภัยนะครับนะมาณโอกาสนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมจะพามาเลาะสวนให้เก่าแล้วพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวว่าพี่น้องอาจสิมา มื้อนี้มาค่ำโพดมันเลยบรรยากาศเลยมืดเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสวัสดีครับ